ทาบำรุงให้หนังพวกอย่างเงี้ยต้องขูดออก ถ้าไม่ขูดออกอ่ะหนูจะกลายเป็น ต่อมมีกลิ่น แล้วมันจะทำให้หนูอ่ะกลายเป็น มีกลิ่นเท้า หนูมีไหม เออ นี่แหละ นี่เลยอย่างนี้นะคะ ดู แม่ต้องดูแล ให้เขาดูแล ดู นี่ขูดออก เห็นไหม อ่ะ บิดก้นไปฝั่งโน้น เก้าอี้ป้าจะหักไหมเนี่ย นี่ดู เห็นไหม เรียบ อันนี้เอื้อมจะขูดด้วยครีมสโนว์เนาะ ขูดแล้วก็บำรุงไปหนังอย่างนี้หนูก็จะไม่หนา นะคะ แต่หนูห้ามปล่อยไว้นะลูก ปล่อยเอาไว้หนูจะกลายเป็นผู้ชายเท้าหอมอะ รู้จักไหมผู้ชายเท้าหอม เอาข้างนี้ลง เอาข้างโน้นมาต่อ ไม่แช่ ไม่แช่ละ เอานี้ลงพื้น
ลงขึ้น
อันนี้ขึ้นมา หนูจะต้องเป็นสองข้าง เอามาขึ้นตั้งนี้เลย นี่ดู นี่นะ จะให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่เราดู หนังอย่างนี้ ห้ามปล่อยไว้ อ่ะ นี่ เดี๋ยวพี่เอ็มจะถ่ายด้วยอย่าง หนูถนัดไหม
น่าจะ
ทนนิดหนึ่ง ทนนิดหนึ่ง
หมดแต่คนเดียว
ชักกระเดียมหนูต้องทนลูก ปล่อยเอาไว้หนูจะกลายเป็นต่อมเหม็น ดู อ่ะ นั่งหัวเราะไป ดีกว่าเจ็บ
บ้าที่
อ่ะ หัวเราะไป อ่ะ อันนี้ดู เห็นไหม นี่ ดู ขูดให้มันเป็นสีเหลืองออก ถ้าหนูไม่เอาสีเหลืองออก มันก็จะกลายเป็นหนังสะสมอ่ะบิด กดไปทางโน้น ดู
แต่หนูไม่เจ็บหรอกแต่หนูคิดถึงพี่เอื้อ
เห็นไหม แล้วเวลาหนูยืนหนูไม่เจ็บหรอ
ไม่ครับ
ไม่เจ็บ
มันจะเป็นเฉพาะวันที่เดินเยอะ
หนูจะเจ็บข้างไหน
ๆมันจะเจ็บช่วงส้นเท้าสองข้าง
นั่นแหละก็คือมันหนาไงคะ หนูอะหนูเจ็บแบบไหนเจ็บเจ็บแสบแสบไหม
เจ็บคล้ายๆเป็นเหมือนรองช้ำ
หนูดู หนูดูพื้นเห็นไหม เนี่ยหนูดูสิ อ่ะ